เออมันจะมาทางฝั่งนาฝั่งโน้นว่ะ
ครับ วันนี้เราพากันมาจับแมงจีซอนนะครับวันนี้โอ้โหกำลังเพิ่งลงครับ นี่ครับโอ้โหป่าแม็กพาลุยครับวันนี้ นี่ก็พรานเต๋านะครับโอ้โหสุดหล่อวันนี้ครับพรานวันนี้
อ๋อ
สานี้เมียมาจับแมงจีซอน ครับสวัสดีครับ ป่าเจี๊ยบครับ เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวล่อแมลงก่อนล่อแมลง
ล่อแมลงล่อแมลงครับ
ล่อแมลงล่อแมลง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหวันเจี๊ยบครับโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับ แมงจีซอนใหญ่มากครับ
ครับ
นี่เสด็จเสด็จครับเสด็จครับวันนี้ครับสเด็จครับ นี่แก้หนาวแก้หนาวครับบรรยากาศหนาวหนาว ล่อแมลงจีซอน แมงจีซอนกันเราก็มาครับมันออกจากรูครับเพิ่งเปิดครับ บรรยากาศตามทุ่งนาครับมันที่โอ้โห นี่ตามมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว เอาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับไหนไหนไหน
โอ้
ไหนวะไหนไหนไหน โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยกำลังขึ้นมาอีก
กำลังมากำลังมาครับ
ตรงไฟพี่อะ
ไหนไหนไหน
ตรงไฟพี่ซ้ายมืออะกำลังเนี่ย เออแถวนั้นแหละไอ้เหี้ย เขียดเปล่า มีเขียด
บรรยากาศท้องนาท้องไร่นะครับวันนี้ เรามาหามาแรงกีซอนแล้วครับโอ้โหมาแล้วมาเริ่มมาแล้วครับ เด็ดเด็ดครับเด็ดเด็ดครับ ครับท้องนาท้องไร่นะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เขาจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวให้ดูตอนจับเสร็จนะครับว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ กำลังลงนะครับเปิดไม่ถึง10 นาทีครับเนี่ย มาแล้วมาแล้วครับ เฮ้ยตามตามตามนี่นี่เอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้วโอ้โห
นู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหจะหยุดคลิปครับหยุดไม่ได้ครับมาแล้วครับเดินมาแล้วครับมาหยุดคลิปมาแล้วครับ นี่โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
นั่งรอนี่แหละ
นั่งรอแล้วนั่งรอเลยมันกำลังออกมาจากรู
นั่งรอไม่ไหวแสบหูแสบหูไป
วันนี้ได้เครื่องเสียงดีมาเปิดครับ เครื่องเสียงผีลุกจากอาจารย์เต๋านะครับ เปิดทีไรผีลุกมาเต้นทันทีนะครับ โอเค
วีรวัฒน์ซาวด์
วีรวัฒน์ซาวด์ครับ โอ้โห วีรวัฒน์ซาวด์ เสียงดังลือระบือโลก เปิดงานไหนผัวเมียทะเลาะกันงานนั้นครับ น้ำ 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 เฮ้ย ไม่โม่ให้มัน